รู้แล้ว วิถีสาวอีสานก็แบบนี้ค่ะ สวัสดีมวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์นะคะ นัดฉลองวันเกิดสจ.วิชิตนะคะ ก็ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะสจ.วิชิต ก็น้องแบ๊วก็ขออวยพรวันเกิดให้ในคลิปนี้เลยแล้วกัน <laughs> ก่อนรับฟังข้อมูลมวยนะคะ ต้องขอบคุณพักยก 24 หรือพักยก 24 นะคะ สนับสนุนรายการ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะคะ แนะนำพักยก 24 นะคะ พักยก 24 พักยกยอดนิยมนะคะ add ID Line ไปนะคะ @pk24 @pk24 พักยก 24 พักยกคุณภาพนะ จบครบทุกเรื่องกีฬาและมวยค่ะ น้องแบลก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์มวยไทยให้ฟังค่ะ ต่อไปนี้นะคะ จะพยายามวิเคราะห์รายการมวย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ไว้รอน้องแบลเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาทวนโปรแกรมมวยดีวิถีไทยนะคะศึกจิตเมืองนนท์ นัด Happy Birthday วันเกิดสจวิชิตนะคะ คู่ที่ 1 เพชรหัวหินจิตเมืองนนท์วันนี้เจอกับเพชรพญาไทแสงมรกตคู่นี้ชกกันที่พิกัด 129 ปอนด์ส่วนคู่ที่ 2 ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะคะ เจอกับอนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่คู่นี้ชกกันที่พิกัด 117 ปอนด์ส่วนคู่รองนะ คู่รองคู่ 3 นะคะ ก็เป็นพลอยวิทยาชวิมลศิลป์ วันนี้เจอกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะคู่นี้ชกกันที่พิกัด 134 ปอนด์ค่ะ ส่วนคู่เอกของรายการนะคะคนองศึกกอกัมปนาทเจอกับเพชรศรีนินทีเด็ด99 ค่ะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 138 ปอนด์ค่ะ ส่วนคู่ 5 นะฟ้าลิขิตสิทธิ์หนุ่มน้อยก็เป็นนอกรายการนะคะเจอกับเพชรมุกดาสอสุนาลัยค่ะ ก็ ทุกที่พิกัด 105 ปอนด์ มาฟังข้อมูลมวยกันดีกว่าค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจมวย 24 หรือพักยก 24 นะคะ มาดูคู่ที่ 1 เปิดหัวทำทุนนะคะ เพชรหัวหินจิตเมืองนนท์เจอกับเพชรพญาไทแสงมรกต มุมแดงวันนี้นะคะ เป็นเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ค่ะ ก็เป็นมวยอายุ 23 ปีนะคะ มาจากอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็เป็นมวยขวามวยเข่าทำการซ้อมเก็บตัวที่จิตเมืองนนท์ค่ะ หรือเจ้าพิชิตชัยสจวิชิตเมือง8ริ้วนะคนคนเดียวกัน ไลฟ์สไตล์การชกเราเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวเตะขวาต่อยขวา ขวางหน้าปั้มตี แข็งแกร่งบู๊ดุดันปลายมั่นคงกว่านะคะเป็นมวยคนจัดค่ะ ก็วันนี้ มาดู3ไฟล์ล่าสุดที่ทำมานะคะ ก็เคยชนะคะแนนจันนาชรัตนชัยเพชรภูทองมา แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรฉมวกเพชรศักดิ์ชาตรีล่าสุดนะคะมาชนะคะแนนกิจเพชรซันรัตนภูมิที่ศึกเจ้ามวยไทยค่ะ มุมน้ำเงินวันนี้นะคะ มาดูรูปร่างเนื้อตัว เป็นมวยอายุ 20 ปีส่วนสูง 175 เซนติเมตรครับ มาจากจังหวัดศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษค่ะ การผ่านมวยค่อนข้างน้อยนะคะ ก็เป็นมวยขวาซ้อมที่ แสงมรกตค่ะ ก็เป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีขวางหน้าแทงเตะก้านคอดีนะคะ ปลายแข็งแกร่งกว่าค่ะ ได้เปรียบเรื่องรูปร่างรูปทรงด้วยนะคะ มาดู3ไฟต์ล่าสุดของนักมวยกัน ก็เคยแพ้คะแนนน้องบิวจิตเมืองนนท์มา แล้วก็มาแพ้ทวนกอกัมปนาทนะคะ ล่าสุดนะคะมาแพ้คะแนนกับสิงห์สยามพีบุญหลายที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะคะ3ไฟต์ล่าสุดทำมาไม่ค่อยดีนะแพ้มาตลอด แต่วันนี้ได้เปรียบเรื่องรูปร่างนะ คู่นี้ออกชอบไปที่มวยคนจัดนะคะ มุมแดงค่ะ มุมแดงนะคะ จะใช้ความเป็นมวยขวาเข่าในเหนียว เตะขวาต่อยขวาขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันไปมั่นคงกว่านะคะ เก๋าเกม แล้วก็มีดีกรีเป็น มวยคนจัดนะคะสูสีมาเขาก็ให้มวยคนจัดอยู่แล้ว ก็มันเป็นวิถีมวยไทยอยู่แล้วธรรมดานะเขาบ้างเราบ้าง คู่นี้มุมแดงจะชนะค่ะ ฟันธง คู่ที่2นะคะยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์เจอกับอนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 117 ปอนด์ค่ะ มุมแดงวันนี้นะคะก็เป็นเจ้ายอดกตัญญูชออัจฉริยะนะคะ เป็นมวยอายุ 17 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะคะ เป็นมวยมาจากกาฬสินธุ์การผ่านมวยก็ 40 ครั้งประมาณนี้นะคะ ก็เป็นมวยขวาทำการฝึกซ้อมเก็บตัวที่จิตเมืองนนท์นะคะฉายาที่ใช้ก็มีจิตเมืองนนท์มียอดกตัญญูปอประวิตรหรือสอนนรินทร์โจ้กาฬสินธุ์นะคะ ก็เป็นมวยคนเดียวกันค่ะ ไลฟ์สไตล์การชกนะเป็นมวยเข่าเตะขวาต่อยขวาบู๊ดุดันหมัดต่อยแรงบู๊ดุดันเหลี่ยมทรงดีนะคะ ก็เคยชนะคะแนนโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์มาที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง แล้วก็มาชนะคะแนนดินเนื้อทองหมวดพง191นะคะล่าสุดนะคะมาชนะเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ ช่วงที่2วันนั้นดูอยู่นะคะ ไม่ค่อยออกอาวุธนะ แต่ว่าเหลี่ยมทรงเขาดีอ่ะมวยตัวเนี้ย วันนี้เจอกับมุมน้ำเงินนะคะ อนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่นะคะ ก็คุณนักคุณตากันดีนะคะ เป็นมวยอายุ 24 ปี ส่วนสูง 165 เซนติเมตร มาจากอำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุงนะคะ การผ่านมวยดีกว่ามุมแดงนะ 78 ครั้งขึ้น ก็เป็นมวยซ้ายครบเครื่อง ซ้อมที่สิงห์ป่าตองนะคะ หรือเจ้าประตักสยามซินบีมวยไทยยิม หรือว่าซินบีมวยไทยอนุวัฒน์นัทกินปา ก็ประมาณนี้แต่อันนี้ชื่อนี้ คุณจะชื่อแรกๆนะก็เคยชนะคะแนน เคยแพ้คะแนนโอเล่เล็กช5พยักมา แล้วก็มาแพ้คะแนนฤทธิเดชชวิมลศิลป์นะคะล่าสุดก็มาแพ้ทูมาโร่อีลิทกรุ๊ปอะคาเดมี่ค่ะ จริงๆแอบมองว่าน้ำเงินเก๋ากว่าแดงนะ หรือเป็นเพราะหนูไม่ค่อยเห็นฝีมือแบบแดงแดงไม่ค่อยฉายเท่าไหร่ก็ชนะไง จะเป็นมวยทรงคล้ายๆคล้ายๆเจ้าเวนอมหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็ชนะมาตลอดเวลาที่ชนะเพชรสองแสงมาได้ก็เหมือนมีแต่ราคาหน้าเสือนะคะ แล้ววันนี้เจอกับน้ำเงินนี่เก่ง เมื่อก่อนเก่งนะ แต่ว่าสามไฟล่าสุดดูเหมือน drop ลงเนาะ ชอบไปที่เจ้ายอดกตัญญูแล้วกันค่ะมุมแดงนะคะ ก็แต่ดูอ่อนกว่านะ ก็ต้องเดาทางไปแบบวัดดวงไปดูนะคะออกชอบไปที่มุมแดงค่ะ ยอดกตัญญูนะคะ อ่อนกว่า ไม่ธรรมดาคู่นี้สดบทเก๋าฟันธงค่ะ คู่ที่3รองคู่เอกนะคะพลอยวิทยาชวิมลศิลป์เจอกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 134 ปอนด์ค่ะ มาดูมุมแดงนะคะ เจ้าพลอยวิทยาชวิมลศิลป์ ก็เป็นมวยอายุ 28 ปีและส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะคะ มาจากทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะคะ การผ่านมวยก็ค่อนข้างดีนะคะ 60 ครั้งขึ้นนะคะ ก็ถือว่าโอเค เป็นมวยเข่าค่ะทำการฝึกซ้อมเก็บตัวที่เพชร40,000นะคะ เป็นมวยไลฟ์สไตล์มวยเข่าอาชีพเปิดเกมเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งนะคะ ไอ้เขี้ยมปอดเหล็กแดนสตอนะคะสามไฟล่าสุดที่ทำมาก็เคยชนะคะแนนจรวดศึกเกียรตินาวี แล้วก็มาแพ้คะแนนไผ่แดงแปะสายสี่นะคะ ที่ศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดนะคะ มาแพ้คะแนนนักรบแฟร์แท็กที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีค่ะ มาดูมุมน้ำเงินค่ะ ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ค่ะ หนูก็คุ้นเขาบนเวทีวันวันนั้น ก็เป็นมวยอายุ 19 ปีส่วนสูง 175 เซนติเมตรนะคะ มาจากบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ การผ่านมวยน้อยกว่ามุมแดงนิดหน่อยนะคะ ก็ 46 ครั้ง ก็เป็นมวยขวามวยฝีมือทำการฝึกซ้อมที่จิตเมืองนนท์นะคะ เป็นมวยคนจัดอีก ไลฟ์สไตล์การชกแล้วเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้ายัดไส้แรง เหลี่ยมเชิงดีนะฟอร์มสดใส แล้วก็ยังเป็น ลูกรักของจิตเมืองนนท์อีกนะคะ มวยคนจัด ค่ายนี้เขารักลูกเขาทุกคนนะ ก็ไม่พูดเยอะค่ะ <laughs> สูสีมาชนะหมดลูกรักของเขา ก็ เคยชนะคะแนนยอดสยามสสต้อย8ริ้วมา แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรทองหล่อสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะคะ ล่าสุดมาชนะคะแนนซ่อนรักแชมป์ดอยสระบุรีค่ะ ที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี คู่นี้ก็ออกชอบไปที่น้ำเงินนะคะกำลังสดค่ะ ช่วงนี้ทำฟอร์มมาดีก็กำลังใจดีด้วยนะคะ ชอบไปที่ซุปเปอร์เล็กนะคะ ก็จะใช้ความเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้ายัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดีฟอร์มสดนะคะ เอาชนะบทเบียดบี้ไปได้ค่ะ ฟันธง คู่เอกของรายการนะคะคะนองศึกกกัมปนาทวันนี้เจอกับเพชรศรีนินทีเด็ด 99 นะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 138 ปอนด์ค่ะ มุมแดงวันนี้ก็เป็นเจ้าคะนองศึกกกัมปนาทนะคะคุณหน้าคุณตากันดี เป็นมวยอายุ 22 ปี ส่วนสูง 175 เซนติเมตรนะคะได้รูปร่างสูงกว่าเจ้าเพชรศรีนินนะ เพราะเพชรศรีนินจะหนาเตี้ย ก็เป็นมวยมาจากอำเภอบ้านสร้างปราจีนบุรี การผ่านมวยดูเป็นรองเจ้าเพชรศรีนินนะคะ น้อยกว่า ก็ทำการฝึกซ้อมเก็บตัวที่กกัมปนาทเป็นมวยซ้ายนะไลฟ์สไตล์การชกเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงสูงยาวค้ำแทงดี ปั้มตีแข็งแรงบู๊ดุดันนะคะ แต่หนูมองว่าความบู๊ดุดันแบบกระหายชัยชนะ ดูเป็นรองเจ้าเพชรศรีนินนะ มุมน้ำเงินวันนี้ก็เป็นเจ้าเพชรศรีนินนะคะ ทีเด็ด 99 ก็คุณหน้าคุณตากันดีค่ะ ก็เคยสนิทกับหนูนะคะ ก็รู้จักกันก็เป็นมวยอายุ 21 ปี ส่วนสูง 169 เซนติเมตรนะคะ เป็นมวยมาจากอำเภอ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็เป็นมวยขวามวยฝีมือ ความบู๊ดุดันครบอ่ะมวยตัวนี้ก็หายชัยชนะคือแบบ ลูกอึดอะปลายๆมา ถึงหมดแค่ไหนก็ช่างเขาเป็นกระหายแบบว่าสู้ ก็ถือว่าเล่นได้แพ้ก็ไม่เสียใจอ่ะ เพราะมันมีลุ้นตลอดมวยแบบนี้สไตล์เนี้ย ก็เป็นมวยเอกอีกหนึ่งคนนะคะ ที่คู่บารมีเฮียตีนะคะเฮียตีทีเด็ด 99 หนูรักและเคารพท่านมากเลยเพราะว่าเวลาที่หนูแบบ เขาดีอ่ะเขาเมตตาหนูหนูก็เลยรักและเคารพนะคะ อาทิตย์ก่อนนะพาน้องชายเข้าไปฝากเฮียตีไว้ที่ค่ายทีเด็ด 99 เฮียตีก็เมตตาหนูนะก็รับไว้ เดี๋ยวรอชมเลยนะคะ น้องหนู คือรักกันเหมือนพี่กับน้องจริง ๆ เลย รอชมเลยมวยตัวเนี้ย น้องหนูมีของดีเลย หนูการันตีเลยน้องชายหนู ก็มาดูนอกเรื่องอีกแล้วมาดูเพชรศรีนินอีกนะ <laughs> ก็เคย ชนะคะแนนประจันบานสจวิชิตเมือง8ริ้ว แล้วก็มาแพ้น็อกยก 4 ก้องธรณีสอสมหมายที่ศึกเจ้ามวยไทยนะคะ ล่าสุดนะคะ มาชนะคะแนนพฤหัสน้อย TBM ยิมค่ะ ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ วันนี้เจอกับคะนองศึกกกัมปนาทเป็นมวยคู่เอกนะคะ มวยคู่นี้ออกชอบไปที่เพชรศรีนินทีเด็ด 99 นะคะ ก็ ออกได้ทั้งสองก็เก่งอะถ้าคู่เอกก็คือเก่งทั้งคู่ อยู่ที่ลูกแข็งแกร่งตอนปลายๆแล้วแหละว่าใครจะมาดีกว่ากันนะ คู่นี้ออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะ เพชรศรีนินทีเด็ด 99 จะเป็นฝ่ายชนะ ฟันธง เฮงเฮงรวยรวยทีเด็ดมวยน้องแบ๊วเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่แล้วทุกสิ่งก็ฟ้องทุกอย่างว่าเกินกำลังสู้ไหว ก่อนหินอย่างฉันถึงวันต้องแตกสลาย